สวัสดีครับผม วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องแบทแมนอาณาจักรสื่อสารนะครับ วันนี้เรามาทำคลิปนะครับ การรีโนเวทเสาทาวเวอร์นะครับ ซึ่งเสาทาวเวอร์เนี้ย ใช้มาเป็นระยะเวลา สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ผมก็ได้เข้ามาดูหน้างานนะครับ โครงสร้างก็ยังโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการรีโนเวทเสาอากาศกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไงนะครับผม เริ่มต้นจากการที่เราเข้ามาสำรวจหน้างานก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โครงสร้างเสาทาวเวอร์นะครับ ซึ่ง เราตรวจสอบดูเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็ ถือว่าโครงสร้างก็ยังพอที่จะ แข็งแรงอยู่นะครับ เพียงแค่เรามีการ รีโนเวทกันใหม่นะครับ รีโนเวทใหม่คืออะไร คือการปรับปรุงใหม่นะครับ เช่น เรื่องของสีนะครับ ก็ต้องทาใหม่นะครับ เป็นสีกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับ ที่สำคัญก็คือจุดโยงต่างๆนะครับ ซึ่ง guy wire หรือสลิง หรือ grip lock ต่างๆนะครับ ขึ้นสนิมทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เกิดการทำให้ หย่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมที่น่ากลัวกันนะครับ ก็คือมุมนี้นะครับ สลิงหย่อนนะครับ สลิงหรือเรียกว่า guy wire นะครับ ที่เป็นตัวดึงนะครับ หย่อนมากนะครับ ตามที่คลิปที่เห็นเลยนะครับเนี่ยครับ หย่อนมากนะครับ คืออันตรายมากนะครับ มีโอกาสที่จะ หักลงมาเสียหายได้นะครับ ที่โครงสร้างตัวเสาทาวเวอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปรับเปลี่ยนใหม่ จุดสำคัญตัวนี้ นะครับ มันคือตัว grip lock เราจะไม่ใช้ละ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น freeform นะครับ ซึ่งจะทำให้ระบบสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนสายอากาศด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ เปลี่ยนใหม่นะครับ ให้ตรงกับความถี่ใช้งานนะครับ เริ่มจากมุมโยงก่อนเลยนะครับ มุมมุมยึดโยงที่เมื่อสักครู่นี้เราบอกแล้วนะครับ ว่าเสียหายอย่างหนักนะครับ เราจะต้องทำการปรับเปลี่ยนและรีโนเวทใหม่นะครับ เรามาดูอุปกรณ์เลยนะครับ สิ่งที่เราจัดเตรียมไว้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับก็เรียกว่า ตัวมือเสือนะครับ ซึ่งเดิมนะครับไม่ได้ยึดอะไรไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่มือเสือเข้าไปนะครับ ส่วนตัวเกลียวเร่ง ครับของเราเป็นแบบชุบกัลวาไนซ์นะครับ ป้องกันสนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีการใส่สเกนนะครับ เพื่อรั้งกับตัว มือเสือนะครับ ทุกจุดนะครับ แล้วก็ใส่หัวใจสลิงนะครับ อันนี้คือไม่มีนะครับ หัวใจสลิง เดี๋ยวเราจะใส่หัวใจสลิงตรงนี้นะครับ รองรับ เรื่องของ guy wire นะครับ เพื่อให้เกิดความคงทนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนจุดนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเราเป็นเดิมก็เป็น grip lock นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่า grip lock เนี่ยไว้นานๆเนี่ยครับ เห็นไหมครับ สนิมเยอะมาก ของเราใช้เป็น freeform นะ ครับ สำหรับดึงสลิง guy wire เบอร์นี้โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ กราวแท่งกราวล่อฟ้าอยู่ด้านบนนะครับ ผ่านซูเปอร์รีนที่เรากลึงสั่งพิเศษขึ้นมานะครับ ผ่านกาวบาร์ของระบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ทั้งหมดนะครับ ทีมงานเราก็แต่งตัวให้เรียบร้อยครับเพื่อความปลอดภัยนะครับอันนี้ก็จะเป็น belt นะครับสำหรับไว้ปีนที่สูงนะครับขึ้นที่สูงโดยเฉพาะนะครับเช็คอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับก่อนทำการขึ้น ไปอยู่บนเสานะครับเพื่อจะถอดอุปกรณ์เก่าทั้งหมดนะครับลงนะครับ นี่ก็หน้างานนะครับเครื่องมือ นี่ก็เป็น guy wire นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะต้องทำการตัดกายออกนะครับ เพื่อให้ได้ระยะทั้งสามด้านนะครับที่เรา วัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอายุการใช้งานนานมากครับเป็น สิบ สิบ ปีนะครับอย่างที่ไฟฟ้าใช้ในการยึดเสาไฟฟ้าเลยนะครับของ guy wire นะครับเราก็จะทำการตัด guy wire นะครับให้ได้ระดับ ที่เรา ได้ marking ไว้นะครับผม หลังจากเราที่ตัด guy wire เรียบร้อยนะครับทั้งหมดสามเส้นนะครับในชั้นแรกนะครับในจุดโยงนะครับเดี๋ยวเราก็จะส่งช่างขึ้นไปนะครับ ด้านบน นี้ก็เป็น เสาทาวเวอร์นะครับซึ่งเป็นเสาเก่านะครับเรา renovate ใหม่ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับลูกค้าต้องการให้เรา renovate ใหม่เช่นการเปลี่ยนสลิงแล้วก็ทำระบบล่อฟ้าใหม่ test ระบบ ground ใหม่เปลี่ยนสายอากาศสายนำสัญญาณไฟกระพริบยอดเสาทั้งหมดตามภาพนะครับทาสีเสาอากาศใหม่ทาวเวอร์ทั้งต้นเป็นสี Rust-Oleum สีน้ำโดยเฉพาะ ไว้สำหรับ ทาเสาสูงโดยเฉพาะนะครับผมเก็บรายละเอียดนะครับจนมาถึงลูกถ้วยนะครับที่โคนเสา นะครับ เราก็เดินเป็นลูกถ้วยลงมาเลยนะครับ ที่โคนเสาแล้วก็ตีระบบ ground ลงไปในดินนะครับ ที่สามเมตรนะครับ เรา test ค่า ground เป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเสาอากาศเก่านะครับ ที่เห็นภาพนะครับ สีเนี่ยเราเก็บใหม่ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนน็อตเปลี่ยนอะไรทุกอย่างนะครับ จนถึงบนยันยอดนะครับ ให้ทีมงานเราขึ้นไปปีนเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือการที่เสร็จสมบูรณ์แบบทั้งหมดในการรีโนเวทเสานะครับ นั่นหมายความว่า ตัวเสาทาวเวอร์เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาเก่าเสาใหม่ เรายินดีที่เราจะทำงานให้ท่านได้ทั้งหมดนะครับ เสาจะเก่าแล้ว ถ้าเราเห็นว่าโครงสร้างเขายังปกติดี เราก็สามารถรีโนเวทเสาอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ขั้นตอนทั้งหมดก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ส่วนเสาไหนที่แบบอยากจะต้องตั้งใหม่เราก็มีบริการนะครับ เรามีการทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบสื่อสารทุกอย่างก็อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็รบกวนนะครับคอมเมนต์นะครับใต้โพสต์นี้เลยนะครับ พิมพ์เลยแบทแมนอาณาจักรสื่อสาร ท่านจะเห็นทุกแพลตฟอร์มเราทั้งหมดนะครับ แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ให้เราสร้างสรรค์ผลงานภาพแต่ละภาพคลิปแต่ละคลิปทั้งทำงานด้วยทั้งถ่ายด้วย ทีมงานก็เหน็ดเหนื่อยกันพอสมควรนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ